โจทย์กำหนด เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆเป็นลำดับอนันต์ โดยที่ เอ เอ็น นะครับก็คือสูตรพจน์ทั่วไปนะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน n ลบเศษหนึ่งส่วน n บวกสอง แล้วถาม ซิกมา เอ เอ็น n ตั้งแต่หนึ่งถึงตี้นะครับ เราก็ดูที่โจทย์ถามเลยนะครับที่โจทย์ถามก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม นะครับเนี่ยบวกไปเรื่อยๆ จนถึง A ตี้นะครับเพราะเดี๋ยวเขียนสองพจน์สุดท้ายด้วยกันนะก็คือเป็น A ตี้ลบหนึ่ง อ่าแล้วก็บวกกับ A ตี้เนี่ยถ้าสุดท้ายเป็นตี้นะครับก่อนหน้าก็เป็นตี้ลบหนึ่ง อ่าแล้วเราก็แทนไปเลยเนี่ยในสูตรพจน์ทั่วไป แทนหนึ่งเข้าไปแทนหนึ่งเข้าไปก็เป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสาม อ่าแทนสองเข้าไป ก็สังเกตคือตรงนี้บวกเพิ่มไปสองนะเนี่ยหนึ่งไปสามเพราะสองก็ต้องไปสี่ ถ้าเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะครับก็บวกสองไปตรงนี้ก็เศษหนึ่งส่วนห้า ถ้าเป็นสี่บวกสองไปก็เป็นหก ถ้าเป็นตี้ลบหนึ่งนะครับอ่าหนึ่งส่วนตี้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกสองได้หนึ่งอ่าตรงนี้ก็ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนตี้บวกหนึ่ง อ่าต่อไปแทนด้วยตี้นะครับอ่าตี้ แล้วก็บวกสองไปก็เป็นตี้บวกสอง ทีนี้ถ้าเป็นแนวจุดๆๆอย่างนี้นะเราก็ดูว่ามีตัวไหนที่ตัดกันได้นะครับหรือหักล้างกันได้ เดี๋ยวก็จะมีตัวนี้ ลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสาม มีตัวนี้ลบหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่ ก็คือเวลาตัดเนี่ยมันจะข้ามไป เนี่ยเนี่ยข้ามไปสองตัวตัวหลังไปตัดตัวหน้าตัวหลังไปตัดตัวหน้านะครับตัดไปเรื่อยๆ อ่าตรงนี้จะเหลือตัวหน้าอยู่สองตัว ก็แสดงว่าตัวหลังนะครับก็ต้องเหลืออยู่สองตัวเหมือนกัน อ่าถ้าหลังไปตัดหน้าก็แสดงว่าตัวนี้ถูกตัดข้างหน้าถูกตัดข้างหน้าเนี่ยก็จะเหลือตัวหลังเหลือตัวหลัง เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสอง นะแล้วก็ตรงนี้เหลือลบเศษหนึ่งส่วนตี้บวกหนึ่ง แล้วก็ลบเศษหนึ่งส่วนตี้บวกสอง อันนี้ปกติไอ้ตัวเลขส่วนตี้นะครับมันก็จะมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ อย่างยิ่งตัวหารมีค่ามากมากมากไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้จะเข้าใกล้ศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับเพราะตรงนี้เราก็ มองเหมือนตัวนี้เลยนะข้างบนเป็นตัวเลขข้างล่างถ้าตี้บวกหนึ่งก็ได้ตี้นะเพราะตัวนี้เข้าใกล้ศูนย์นะครับก็ได้ศูนย์ไปเลยอันนี้เหมือนกันครับเข้าใกล้ศูนย์ก็ได้ศูนย์ไปเลย วันสุดท้ายเหลือสองตัวนี้เศษหนึ่งส่วนหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสอง ตัวนี้ก็ทำเป็นส่วนเป็นสองเศษสองส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองก็ตอบ เศษสามส่วนสองนะครับได้ข้อสี่